จากเรื่องราวของ Operation บิม นะครับวันนี้มีพัฒนาการก้าวที่สำคัญนะครับมาจนเป็น บิม Expert และผู้ที่จะให้ความรู้และความเข้าใจกับเราเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะครับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เราย้อนกลับนิดนึงได้ไหมครับว่า Operation บิม เนี่ยเป็นที่รู้จักของประชาชนคนไทยกันมานานแค่ไหนแล้วครับ
จากความช่วยเหลือคุณต้นนะแล้วอาจารย์เสรีเนี่ยนะฮะ
โอ้โหเป็นเรื่องราวดีๆที่เราอยากเผยแพร่ครับ
ครับ ก็เป็นเราก็ทำกันมาสามปีนะฮะ
ประมาณสามปี
ปัจจุบันนี้ผมเดินไปไหนคนก็ไม่รู้จักผมหรอกบอกนี่ไง Operation บิม นี่ไง
บิมบิม
Operation บิม อ่า ก็เป็นที่ก็ชื่นอกชื่นใจนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่าในการทำงานเกี่ยวกับ Operation บิม มาแล้วก็พยายามอธิบายประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ Operation บิม ในการดูแลสุขภาพของเราโดยความรู้ของภูมิคุ้มกันวิทยาที่เรามีอยู่ตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เพียงพอในบางส่วนนี้อธิบายไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปหาศาสตราจารย์ดรวัชระกสิณฤกษ์นะครับซึ่งก็เป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ท่านได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่น
ครับ
สามปีซ้อนนะครับอาจารย์วัชระก็เป็นผู้อำนวยการของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์
ครับ
นะของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ
อืม
จากการคุยกันเราก็ตกลงทำงานร่วมกัน
ครับ
แล้ว บริษัท ที่ จะเป็นผู้บริหารศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทย
ครับ
ก็สนับสนุนการวิจัยในมหาลัยเชียงใหม่เป็นเวลาสามปีซ้อน
อืม ครับ
เพื่อจะศึกษากลไกในการดูแลสุขภาพของผู้บริโภค
อืม
ด้วย Operation บิม นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นก้าวที่เรามีการ สนับสนุน
ครับ
ทางด้านองค์ความรู้เพิ่มไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ขั้นที่เป็นการใช้ความรู้ทางภูมิคุ้มภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ
ที่ปัจจุบันทันสมัย
อื
นะฮะผมก็อยากจะเลยบอกว่าบางทีผมก็ใช้คำว่าเป็น
ม
พื้นความรู้ภูมิคุ้มกันวิทยาขั้นเทพ
ขั้นเทพเลยนะ
ขั้นเทพนะฮะ
คือคือถ้าพูดถึงภูมิคุ้มกันเนี่ยมัน มันครอบคลุมถึงทุกโรค
ใช่ครับ
ทุกอาการ
ใช่ครับ
ทุกวิธีการบำบัดได้
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมย้ำแล้วก็รายการเราย้ำอยู่เสมอ
ครับ ครับ
ว่าบิมนั้นไม่ใช่ยา
ใช่ครับ
มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันลงลึกไปจนถึงระดับภูมิคุ้มกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าภูมิคุ้มกันดีร่างกายก็แข็งแรง
ครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าพูดแล้วภูมิคุ้มกันของเราเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
นะนี่คือคำถามนะครับ
อืม
เราก็พูดตลอดเวลาเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากเม็ดเลือดขาวของเรานั่นแหละนะเม็ดเลือดขาวซึ่งร่างกายธรรมชาติสร้างให้มา
ครับ
มี สองหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด
อืม
จำนวนมากมายมานะครับ
ในแต่ละคนนะ
นะแล้วแต่ละแต่ละคนก็มีจำนวนนี้นะฮะ
ครับ
แล้วธรรมชาติก็ให้เม็ดเลือดขาวนี่แหละดูแลสุขภาพของเรา
ครับ
ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
อืม
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลเราก็ต้องไปคุยกับเม็ดเลือดขาวให้ได้
อืม ก็คือไอ้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันลดลงหรือว่ามันเพิ่มมากขึ้น
มันมีการสร้างหลั่งสารที่ผิดปกติ
อ๋อ
ออกมานะครับเพราะหน้าที่ของเราถ้าจะต้องการให้คุณมีภูมิคุ้มกันสมดุลก็ทำให้มันกลับไปสู่ปกติซะ
อ่าฮะ ครับ อ่ะก็คือให้มันอยู่ในสภาวะที่ปกติของมัน
นะครับ ครับ
ร่างกายของเราก็จะแข็งแรง
ใช่ครับแล้วจากการที่เราทำงานร่วมกันกับศาสตราจารย์ดรวัชระกสิณฤกษ์นะครับ
ครับ
เป็นเวลา เจ็ดแปด เดือนเนี่ยฮะ
อืม
เราก็ได้เรียกองค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้น
ครับ
องค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับ T helper cell
อื
ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งในร่างกายของเรา
ม ครับ
T helper cell ชื่อมันบอกนะฮะคือตัวช่วย
อ่าฮะ
นะ
helper
helper แต่ตัวมันเองไม่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไร
อ่า ครับ
นะมันทำหน้าที่เพียงแต่ ไปช่วยให้ เม็ดเลือดขาวนักฆ่า
อืม
จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ
อืม
T helper cell ตามปกติมันอยู่ของมันดีๆ
ครับ
แต่ว่ามีการกระตุ้นจากเชื้อรา
อืม
แบคทีเรียไวรัสหรือมะเร็ง
ไวรัส ก็คือไอ้เชื้อโรคอ่ะอ่าพูดง่าย
หรือมะเร็ง นะฮะครับ มันก็จะกลายเป็น ที เอช หนึ่ง T helper หนึ่ง
ๆครับ อ่าฮะ
นะฮะ แล้ว T helper หนึ่งมันก็หลั่งสารหลั่งสารโปรตีนอะนะฮะที่ที่มันหลั่งออกมาอย่างเช่น
อืม ครับ
interferon gamma นะฮะ tumor necrosis factor
อ่า อ่าพวกเนื้องอกพวกสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง
ครับ พวกนี้ คือในนี้คือสารที่กำจัด
อ่า
กำจัดเนื้องอกกำจัดมะเร็งนะครับแล้วพอหลั่งออกมาปุ๊บมันก็ไปกระตุ้นเซลล์นักฆ่า
ครับ อืม
นะพวก เอ็น เค cell killer cell ทั้งหลายแหล่เนี่ยให้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้น
ครับ อ๋อ
เพิ่มประสิทธิภาพตรงนั้นนะครับ
อืมฮึ
อ นอกจากนี้แล้ว T helper cell เนี่ย
ครับ
มันอาจจะกลายเป็น ที เอช สอง ได้เมื่อกี้ ทีเอช
อืมฮึ
หนึ่ง นะครับ
ครับ
ที เอช หนึ่ง จัดการเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและเซลล์มะเร็ง
อ่าฮะ
ส่วน ที เอช สอง ไปกระตุ้นให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งขึ้นมานะฮะแล้วก็ไป
อืม
จัดการกับเชื้อ พยาธิ
ครับ
พยาธิหนอนพยาธิทั้งหลายแหล่สารก่อภูมิแพ้นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็สามารถที่จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ได้อีกกลไกหนึ่งนะด้วยที
อืม อืม ครับ
เอช สอง
อืมฮึ
นั้น หนึ่งมันกลายเป็น ที เอช หนึ่ง ทีเอช cell กลายเป็น
ครับ
ที เอช หนึ่ง จะช่วยจัดการเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและเซลล์มะเร็ง
อ่าฮะ
กลายเป็น ที เอช สอง ช่วยจัดการกับสารก่อภูมิแพ้
อ่าฮะ
และ และ หนอนพยาธิพวกพาราไซต์ทั้งหลายนะครับโดยการหลั่งเนี่ยโดยการสั่งหลั่งไซโตไคน์นะฮะ
พวกหนอนพยาธิ อ่าฮะ อืมอืม
นะ โอเคแล้วนอกจากนี้แล้ว ที เอช หนึ่ง ก็ยังกลายเป็น ที เอช สิบเจ็ด ได้ด้วย
ครับ
ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยกลายไปแล้วมันจะหลั่งสาร interleukin สิบเจ็ด
อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวที่ดูแลสุขภาพของร่างกายนักฆ่าทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะ
อืม
จัดการกับสิ่งแปลกปลอม
ครับ
ที่หลงเหลือ
อืม
จากการจัดการของ ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สอง
ครับ
นะฮะเห็นไหมฮะธรรมชาตินี่เก่งมากเลย
โอ้โห สร้างตั้งหลายอย่าง
ครับ
กระตุ้นตั้งหลายอย่าง
ครับ
จากผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งต้องบอกว่าพื้นพื้นมาก
ครับอันนี้อันนี้คือองค์ความรู้องค์ความรู้ก่อน
ๆแต่ว่ามันถูกนำมา
ครับนี่คือองค์ความรู้ที่ผมที่ผมเกริ่นไปเนี่ยนะฮะเป็นองค์ความรู้ทางภูมิคุ้มกันวิทยา
ขยาย ครับ อืม
ทีนี้ ผมขอทวนอีกทีนะครับ
ครับ
ที เอช หนึ่ง กระตุ้นให้มีการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเช่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็ง
อืม ไวรัสเต็มเลย
ที เอช สอง
อ่าฮะ หนอนพยาธิ
หนอนพยาธิและสารก่อภูมิแพ้
อ่าฮะ
ที เอช สิบเจ็ด จัดการกับสิ่งที่ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง จัดการแล้วไม่หมด
ไม่ได้อ่าฮะ
ก็เป็นก๊อกสองกวาดเลย
ครับอืมฮึ
นะเพราะนั้นประสิทธิภาพในการดูแลร่างกายของเราให้ปลอดจากสิ่งแปลกปลอม
มันก็เลยชะงัก
ก็เลยชะ
อ่า
ชะงักมากนะครับเพราะภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็สมดุล
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพัฒนาการที่เราเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ สิ่งที่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าทึ่งมาก
อืม
ต่อไปจากองค์ความรู้ทางภูมิคุ้มวิทยาที่เราเรียนมาก็คือว่า ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง เนี่ยมันกดซึ่งกันและกัน
ครับ
มันกดซึ่งกันและกัน ที เอช หนึ่ง กด ที เอช สอง ได้ ที เอช สอง ก็กด ที เอช หนึ่งได้
อ่าฮะ
นะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามมันกดไปกดมาแล้ว ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง แล้วมัน balance
อ่า
มันสมดุลกัน
อ่าฮะ
ร่างกายของเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ก็ถือว่าเป็นปกติ
ใช่ครับ
เหมือนคนที่ร่างกายแข็งแรงทั่วไป
ใช่ครับพอสาเหตุก็เป็นเพราะว่าถ้า ที เอช หนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้เราบอกเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ถ้าหากว่ามันสร้างมากเกินไป
มันก็ไม่ดีอ๋อ
มันก็จะมีปัญหา มันก็จะเป็นผลมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ทำนองเดียวกัน ที เอช สอง เมื่อมันสร้างมากเกินไปมันก็เกิดผลข้างเคียง
มันก็ไม่ดีอีก
นะ เช่นอย่าง ที เอช สิบเจ็ดก็เหมือนกันมันก็เกิดผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นจากการที่
<laughs> อืม อ๋อ
ที เอช หนึ่ง กับ ที เอช สอง มันกดซึ่งกันและกันได้
ครับ
เมื่อตัวหนึ่งมันมันมากเกินไป ที เอช มันก็กดซึ่งกันและกันจนกระทั่งมันปรับสมดุล
มันก็คือมันจัดระเบียบของมันเอง
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างล่ะ
ถูกไหมฮะอ่า ครับ
อย่างเช่นกรณี ที เอช หนึ่ง ถ้ามีมากเกินไปก็เกิดอาการภูมิแพ้อย่างเช่นปลอกประสาทอักเสบอย่างที่เรียกว่า multiple sclerosis หรือ sclerosis หรือโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งในหรือเบาหวานในเด็กนะฮะลำไส้อุดตันทำนองนี้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ส่วน ที เอช สอง ถ้าหากมันมีมากเกินไปปัญหาที่เกิดคืออะไร ภูมิแพ้
อืม
ภูมิแพ้แพ้อากาศนี่แหละ
แพ้อากาศแพ้อาหารแพ้อะไรสารพัดเลยอ่า
นะ แพ้ ครับครับแล้วก็โรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย
อ่าฮะ
สะเก็ดเงินข้อเข่าอักเสบตับเสื่อมไตวายอะไรเอส
เอส แอลอี
แอล อี เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไอ้กรณีอย่างนี้เราไม่เคยทราบเลยว่ามันมาจากต้นตอเดียวกัน
อ่า ครับ ก็คือไอ้ระบบภูมิคุ้มกันที่มันบกพร่องเนี่ยอ่า
ครับเวลาเราไปหาหมอแต่ละอาการแล้วก็ยามามาชุดหนึ่ง
ครับ
มีสักสี่อาการแล้วก็ยามาสี่ชุด
ก็อย่างที่เรารู้ว่ายามันรักษาที่ปลายอ่ะปวดหัวก็กินแก้ปวดหัว
อ่าครับ ครับ ครับแล้วในที่สุดทุกอย่างก็ไปลงที่ไต
อ่า
ทำให้เกิดเกิดอาการ
ไตวาย
ไตวายซึ่งทำให้
อ่า ตายไว
ไตวายครับ ครับ
เอาละครับ
ครับ
อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น บิม Expert หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับนี่คือ องค์ความรู้ที่เราได้จากตรงนี้
ครับ
ทำให้เราบอกว่าโอเคละ เรารู้นะฮะเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลขึ้นมาร่างกายอย่างเชี่ยวชาญแล้ว
อืม ครับ
แต่เรื่องยิ่งเมื่อเรามีองค์ความรู้เกี่ยวกับบิมผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาในระดับลึกในเชิงเคมีของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
ครับ อืม
เราก็คิดว่าเรามั่นใจว่า ไม่มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ไหนใดในโลก
ครับ
ที่มีความรู้เกี่ยวกับการแสดงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ Operation บิม ออกมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละสิ่งที่ผมฟังจากอาจารย์พิเชษฐ์เองเนี่ยบอกคุณผู้ชมได้อย่างหนึ่งว่าหลายคนสงสัย
ครับ
นะครับว่าบิม ทำไมบิมสามารถ ใช้กับสารพัดโรคได้
ใช่ครับทีนี้
อันนี้เราตอบอย่างผู้เชี่ยวชาญได้เลย
คำตอบ ใช่ครับตอบอย่างผู้เชี่ยวชาญได้เพราะเราได้องค์ความรู้เราได้ผลการวิจัย
ครับ
จากห้องปฏิบัติการของศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์ของศาสตราจารย์ดรวัชระกสิณฤกษ์นะครับ
อืม ครับ
เราก็พบว่าอาสาสมัครที่ใช้ Operation บิม นะฮะสี่แคปซูล
ครับ
สี่แคปซูลก็คือตัวแรกที่เราพัฒนาขึ้นมา
อืม
สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน
ครับ
ที เอช หนึ่ง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าหมายความว่าไงครับความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายจัดการเชื้อราแบคทีเรีย
อืม เชื้อราแบคทีเรียไวรัส
ไวรัสและก็มะเร็ง
มะเร็ง
เพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า
อ่า
นะฮะแล้วก็ ที เอช หนึ่ง เมื่อกี้บอกว่ามันกด ที เอช สองได้
ครับ
มันก็ไประงับอาการของที่ ที เอช สอง มันที่มีมากเกินไป
อ่าฮะ
ก็คืออะไรอะอาการภูมิแพ้เมื่ออาการแพ้ภูมิตัวเองอาการภูมิแพ้มันก็หายไปด้วย
ก็ลดไปด้วยอ่า
อ่าครับ นะนี่คือนี่คือสาเหตุที่มันว่าอู้ทำไมมันใช้ได้ครอบจักรวาลอย่างนี้
คือกลายเป็นว่าบิมเนี่ยเข้าไป จัดระเบียบตั้งแต่ต้นต่อ
ครับ
คือระดับเซลล์
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะซึ่งแตกต่างกับยา
ใช่ครับ ใช่
ยาเนี่ยไปทำปฏิกิริยาที่ปลายเหตุ
ที่ปลายเหตุไปดูแลอาการอย่างเช่นปวดปวดก็ไปเอาคลายปวดนะฮะ
อืมอืมอักเสบก็ไปแก้อักเสบ
อักเสบก็คลายไปคลายอักเสบแต่ของเราไปดูที่ต้นตอทำไมมันถึงเกิดนะ
อืม
มันเม็ดเลือดขาวนี่แหละครับ
อืม
เกิดเพราะมีสิ่งกระตุ้น
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทำกระตุ้นแล้วมันมีสร้างการสร้าง ที เอส เอล ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป
อืมอืม
เราก็ทำให้มันน้อยลง
เพราะฉะนั้นคำอธิบายของ บิม Expert เนี่ยมันจะเป็นเป็นเหมือนกับข้อมูล
ใช่
ที่สามารถจะพูดไปได้ทั่ว
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ไปได้ทั่วนะฮะคือคือได้ทั่วด้วยความมั่นใจว่ามันถูกต้อง
ครับ
แต่ที่ผมว่าไม่ใช่ได้ทั่วก็เพราะว่าบางคนไม่รู้ บางคนไม่รู้จัก
อืม
นักวิทยาศาสตร์การแพทย์บางคนจะไม่รู้จักเลยอย่างเช่น ทีเอส
อ๋อ
สิบเจ็ด นะฮะเม็ดเลือดขาว
ครับ
ที เอส สิบเจ็ด เนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกัน วิทยาเพิ่งเจอเมื่อสองปีนี้เอง
อ๋อ
นะฮะเมื่อสองปีที่นี่เองเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจถ้าหากว่าเราไปพูดกับนักวิทยาศาสตร์การแพทย์
อือฮะ อือ หรือไปพูดกับหมอแล้วไม่รู้จัก
แล้วเขาไม่รู้จัก อ่ะแล้วก็ไม่รู้จักนะฮะด้วยความเคารพนะครับผมก็เชื่อว่าท่านท่านเหล่านั้นติดตามวิทยาการแหละแต่อาจจะมีเวลาน้อยนะครับแต่ปัจจุบันวิทยาการมันเจริญรวดเร็วมาก
ครับ อืม ครับ
ที เอส สิบเจ็ด นี่เป็นเรื่องที่เขาพูดถึงตลอดเวลา
ในต่างประเทศเหรอครับอาจารย์
ในต่างประเทศ ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วก็คุณต้นว่าพอเราได้ข้อมูลเหล่านี้
ครับ
ส่งไปให้นักวิทยาศาสตร์นะที่รวมทำงานร่วมกับเราในอเมริกาเขาตื่นเต้นมากเลย
ครับ
เขาตื่นเต้นมากเขาบอกโอ้โหนี่ประสบการณ์นี่ชั้นยอดนี่คือขั้นเทพจริงๆนะฮะซึ่งตรงนี้เองมันก็อธิบายได้หมดเลยครับ
อืม <laughs> ครับ
ที่ผ่านมาว่าโอ้ทำไมผลิตภัณฑ์ Operation ถือมาใช้ได้ครอบจักรวาลนะ
อืมอืม
แล้วบางคนบอกว่าโอเคใช้ตัวแรกเข้าไปแล้ว ใช้ไประยะแรกทำไมมันมีการกระทุ้งเกิดขึ้นปวดมากขึ้น
อืมอืม
นะฮะ แล้วพอเราบอกให้เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งอ้าวทำไมมันหายไปนะฮะ
อ่า
เมื่อตะกี้นี้
ครับ
ผมบอกนะฮะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง นะฮะ
อืม
มันทำให้ความสามารถในการจัดการสิ่งแปลกปลอมนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็ไปกด ที เอช สอง
อืมฮึ
ก็กดอาการปวดคอข้อเข่าอักเสบตับเสื่อมไตวายทั้งหลายแหล่เลยครับเอ๊ะแต่ทำไมขั้นแรกทีเดียวมันมีอาการกระทุ้งเกิดขึ้นคนปวดข้อเข่าทำไมปวดมากขึ้น
ครับ ปวดหนักขึ้นอ่า
อ่าครับมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามี ที เอช สิบเจ็ด สร้างขึ้นมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็บอกเปลี่ยนเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งแล้วพอเราไปวัดอีกตัวหนึ่ง
ครับ
จับกลุ่มอาสาสมัครเช่นกัน ที เอช สิบเจ็ด ไม่มีเลย
อืม
อ่ามันไปกด ที เอช สอง โดยตรง
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้และก็แพ้ภูมิตัวเองโดยตรงเลย
อืมฮึอืม
เพราะฉะนั้น เห็นไหมครับว่าในองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยโอ้ขณะนี้เนี่ยชัดเจนมากเลย
คือต้นตอของของตัวผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากมังคุดของเราเนี่ย
ครับ
มันถูกสกัดหรือ extract ออกมา
ใช่ครับ
ในหลากหลายผลิตภัณฑ์
ใช่คือในในผลิตภัณฑ์ Operation BIM เนี่ยมันจะมี
เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยจะแตกต่างกัน
ใช่ครับมันมีองค์ประกอบอยู่ซึ่งเป็น ธัญพืชนะครับแล้วก็ผลไม้รวมทั้งหมดห้าชนิดด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ก็มีมังคุดงาดำฝรั่งถั่วเหลือง
อือฮึ
แล้วก็อะไรอีกอะ
ใบบัวบก
ใบบัวบกนะครับ
อ่าฮะ
เราก็มีวิธีการสกัดแตกต่างกันเพื่อให้ตอบรับกับการไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ สิ่งที่จะไปใช้ อื
ในวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ
ม อันนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากเลยนะครับของวงการวิทยาศาสตร์แล้วก็วงการแพทย์ของไทยสิ่งทั้งหมดที่ทำมานี้เนี่ยอาจารย์คิดว่า
ครับ
ผมเชื่อว่ามันยังมีพัฒนาการก้าวต่อไป
ครับครับทีนี้องค์ความรู้ที่เราได้จากการทำงานร่วมกับอาจารย์วัชระเนี่ยนะครับ
ครับ
ขณะนี้เราก็ศึกษาลึกต่อไปลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็พบว่าโอ้โหอนาคต
อืม
เกี่ยวกับ Operation BIM เนี่ยมันสูงส่งเหลือเกิน
อืม
มันเยอะมากเลยแล้วผมผมเชื่อว่าประเทศไทยนะครับ
ครับ
ประเทศไทยนะครับจะมีองค์ความรู้ในเรื่องนี้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในเวลาเร็วนี้
อันนี้เราจดสิทธิบัตร
จดสิทธิบัตรครับ
เรียบร้อยแล้ว
สูตรนี้ทั้งหลายแหละเราจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์ความรู้ที่ผ่านจากทางวิทยาศาสตร์มา
ครับ
สองก็คือการที่ถูกแปรรูปมาเป็นรูปของผลิตภัณฑ์
ครับ
มีการจดสิทธิบัตรอย่างเรียบร้อยมีการรับรองจากองค์การอาหาร
ครับ
และยา
ครับ
หรือว่าอย.นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมันถูกกฎหมาย
ครับ ใช่ครับถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์สากล
ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งวิชาการทั้งกฎหมายเพราะฉะนั้น
ตามระเบียบ อ่า อ่าอย.ทั้งหลายแหละเราทำถูกต้อง
การใช้งานมันก็ ถูกต้องแน่นอน
ครับแล้วมันง่ายฮะมันไม่ใช่ยามันคืออาหาร
อืม อืม อ่าฮะ
องค์ประกอบแต่ละตัวเนี่ยเรากินมาหลายชั่วคนแล้ว
แต่คราวนี้จะทำยังไงให้คน ทั่วไป
ครับ
ที่เคยได้สัมผัสแล้วสามารถบอกต่อได้ผมว่ามันเป็นเรื่องดีอาจารย์
ครับคือมันทำยังไงได้อะเรามีระเบียบที่อย.เขากำหนดไว้ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นอาหารแล้วบอกไม่ได้นะ
อืม ครับ
ว่าใช้ บรรเทาบำบัดรักษาหรือแก้ไขอาการผิดปกติในร่างกายไม่ได้
เพราะมันเป็นอาหาร
ห้ามพูด
อืม
ถ้าพูดปุ๊บมันเป็นยาทันที
อ๋อฮะ
เพราะสิ่งที่เราบอกได้ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของอาหารของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะ
เป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมนะครับ
อืม
แล้วก็กินเข้าไปแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับอืม
นะครับและเมื่อร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว
ครับ
ร่างกายของเราก็ดูแลอาการผิดปกติทั้งหลายได้โดยธรรมชาติ
ครับ ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีโครงการที่จะกระจายศูนย์องค์ความรู้หลักๆเหล่านี้ไปทั่วประเทศ
ครับ ครับขณะนี้เนี่ยเป็นวัน Operation BIM ของเราอยู่ในตลาดประเทศไทยและตลาดโลกนะฮะ
ครับ
พอสมควร แต่ในการอธิบายหรือการ การ แนะนำให้ใช้อย่างถูกต้อง
อืม
ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่าเราน่าที่จะมีการสร้าง
ครับ
expert
อ่า
สร้างผู้เชี่ยวชาญขึ้นมา
ครับ
ในแต่ละอำเภอของประเทศไทย
อืม
แล้วให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นนะ
ครับ
ดูแลผู้บริโภคในแต่ละอำเภอ
อืม
เพราะผลิตภัณฑ์นี้มันใช้แล้วเนี่ยคนมักจะไม่หยุด
อืม
ใช้แล้วจะบอกต่อ พ่อใช้แล้วดีบอกบอกแม่แม่ใช้แล้วดีให้ลูกใช้บอกปู่ย่าตายายใช้
อืมอืมอืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้ของของผู้บริโภคของเราเนี่ยได้สัมผัสทั้งนั้นพอกินแล้วก็
คือตอนนี้มันกลายเป็น Family บิม อ่ะ
กลายเป็นอาหารอาหารประจำครอบครัวอ่าครับครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราจะสร้าง
<laughs> เป็น บิม Family ไปแล้วอ่ะเออ
expert ขึ้นมาในแต่ละอำเภอนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ให้ expert เนี้ย
ครับ
สื่อกับผม สื่อกับผมทาง broadcast ทางรายการทีวี
อ่า อ่าฮะ
รายการที่เราออกอากาศ
ซึ่งเรามีสื่อกันเยอะ
ออกอากาศทาง
หลายช่องทาง
ในใน บิม Expert ของเราซึ่งเราจะทำทุกเดือน
ครับ อืม
โดยผ่านช่องทางของอินเทอร์เน็ตนะฮะของของเว็บไซต์ของเรา
ครับ อืม
แล้วเมื่อมีการถ่ายทอดอย่างนี้ผมบรรยายความรู้ทางวิชาการเสร็จคนก็ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็จะมาถามนะฮะ หรือว่าผู้ บิม Expert เนี่ยก็อาจจะมีผู้บริโภคที่อยากจะฟังข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้พาให้มาฟังนะครับแล้วพอบรรยายเสร็จ
ครับ
ผู้บริโภคเขาอยากจะใช้อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมผมก็ตอบทันที
อืมอืมอืม
นะฮะ หรือคนใช้แล้วมีข้อสงสัยอะไรก็ถามเพิ่มเติมผมก็ตอบทันที
ครับ อืม
คนจากเชียงรายมีคำถามมาไม่ไม่กระจ่างมาผมก็ตอบทันที
อ่า
คนนอกจากเชียงรายได้ฟังแล้วหาดใหญ่ก็ได้ฟังด้วย
ครับ
หากจากหาดใหญ่ถามมาเชียงใหม่ก็ได้ฟังด้วยนะครับ
อืม
การทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆสักหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับผู้ที่บริหารศูนย์
ครับ
BIM Expert ก็จะมีรับได้รางวัลตอบแทนพอสมควร
อืม
และก็มีความสบายอกสบายใจเกิดขึ้นแน่นอนจากการที่ทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างถูกต้อง
ครับ อื
นะครับ
ม
แล้วอย่างนี้แหละครับวิธีการอย่างนี้ครับเป็นวิธีการที่เราจะทำให้บิมผลิตภัณฑ์ Operation บิมเป็นที่รู้จักอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคุณต้น
ครับ
ไม่มีการ overclaim นะครับพูดอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์สากล
อืม ครับ
โดยภูมิคุ้มกันวิทยาขั้น เทพ
และนั่นก็คือเรื่องราวของ BIM Expert วันนี้นะครับที่เราจะได้ความรู้ความเข้าใจจากสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับโดยคนไทยและมันจะกระจรกระจายไปทั่วโลกในอีกไม่ช้าวันนี้ต้องกราบขอบคุณศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรามากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ